กิจฺโฉ พุทฺธานมุปปาโท การเกิดขึ้นแห่งท่านผู้รู้เป็นการยาก คำว่าผู้รู้ในที่นี้หมายถึงผู้รู้แจ้งแทงตลอดสิ่งทั้งปวง นั่นคือพระพุทธเจ้า ซึ่งทรงเป็นพระสัพพัญญู เป็นผู้ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก เป็นผู้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ธรรมดาผู้ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้น ต้องบำเพ็ญบารมีมาหลายโกฏิกัป กว่าที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าได้ ต้องใช้เวลานานเหลือเกิน ดังนั้นการเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้น จึงนับว่าเป็นการยากยิ่ง พระพุทธเจ้าพระองค์ล่าสุดได้ปรินิพพานไปนานแล้ว จนบัดนี้ก็ยังไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่มาตรัสรู้ เพียงแค่นี้ก็เห็นได้ชัดเจนแล้วว่า การอุบัติขึ้นแห่งพระพุทธเจ้านั้นยากเหลือเกิน ดังนั้นเราทั้งหลายเกิดมาในยุคนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ทันได้เห็นพระพุทธเจ้า แต่ก็ยังดีที่ได้สดับรับฟังและเรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระองค์ ที่ถูกนำมาถ่ายทอดโดยพระสงฆ์สาวก ที่นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเผยแพร่สืบต่อกันมาจนถึงรุ่นเรา เราทั้งหลายพึงตั้งใจศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และปฏิบัติตามให้เกิดผล ให้สมกับที่ได้เกิดทันหลักธรรมคำสอนของพระองค์